สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาลงรายละเอียดนะหลังจากที่หลายท่านเนี่ยนะครับดำเนินการจองรับสิทธิ์สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า หนึ่งหมื่น บาทของออมสิน ซึ่งก็จะปรากฏนะครับในส่วนของวันนัดหมาย แล้วก็เวลานัดหมายในเรื่องของการที่เราจะต้องดำเนินการขั้นตอนต่อไป ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยต้องทำยังไงต่อหลังจากที่ท่านจองสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คืออยู่สองเรื่องครับก็คือการลงทะเบียนกับการทำสัญญานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลงรายละเอียดกันนะเพื่อจะเป็นแนวทางแล้วก็ประกอบนะครับการอธิบายให้กับทุกท่านเนี่ยได้ดำเนินการได้อย่างง่ายและสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆความหมายคืออะไรฮะก่อนที่จะอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo เนี่ยนะครับก็มีหลายท่านดำเนินการลงไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเวลาท่านเข้ามาสู่หลังจากที่อัปเดต MyMo ไปเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งสถานะนะครับด้วยกันสองกลุ่มนะนะกรณีที่ลงไปแล้วกลุ่มแรกก็คือเวลาเราใส่นะครับหมายเลขเบอร์มือถือที่ต้องบอกว่าเป็นเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน MyMo ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้เนี่ยถ้าเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็บอกว่า ท่านได้ทำการลงทะเบียนจองสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็ตามสเต็ปครับก็เดี๋ยวท่านมาดูต่อในส่วนของสิ่งที่ปรากฏให้ถูกไหมเขาก็จะระบุวันนะฮะซึ่งเป็นวันที่เท่าไหร่ก็เวลาใดนะครับซึ่งเราก็จะต้องเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน MyMo นะครับในการล็อกอินเข้าไปและดำเนินการต่อวันนี้ท่านจะได้นะครับดูวิธีการนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนแล้วก็การทำสัญญาอย่างละเอียดเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูกัน ในกรณีที่นะครับท่านลงทะเบียนไปแล้วแล้วก็เข้ามาใส่รหัสเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน MyMo ไว้แล้วก็ปรากฏสถานะแบบนี้คือ ไม่สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขสินเชื่อหรือไม่ใช่เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งานกับแอปพลิเคชัน MyMo อันนี้ก็เป็นสองผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมนะก็ไปต่อนะครับกับพอแค่นี้นะก็จบอยู่แค่นี้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเอาละสมมุติว่าเราพร้อมและก็ได้สิทธิ์นะครับรวมไปถึงการแจ้งวันและเวลานะครับในการที่เราจะต้องดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการทำอย่างไรต่อนะครับ ต้องบอกว่าในการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับแอปพลิเคชัน MyMo ก็มีการแจ้งเตือนสถานะบ่งชี้นะครับในกรณีที่เราไม่ได้เข้าไปแอปพลิเคชันนะเขาก็จะเด้งแจ้งเตือนที่หน้าโทรศัพท์ของท่านเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเวลา สิบโมงถึงนะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.
ท่านได้รับสิทธิ์สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า กรุณาทำรายการผ่าน MyMo นะครับภายในเวลาดังกล่าว อันนี้ก็สำคัญนะ หลายท่านก็พิมพ์มาสอบถามว่าเอ๊ะถ้าเราทำงานอยู่นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับเราไม่สะดวกนะครับผมจะจะจะต้องอย่างไรนะ อันนี้ก็นะครับเดี๋ยวยังไงหาข้อมูลตรงนี้ให้นะนะครับแต่เชื่อมั่นว่านะครับผมนะก็คิดว่าในเวลาดังกล่าวเนี่ยเขาคงจะเปิดระบบรองรับในในส่วนของการที่ให้ท่านเข้าไปดำเนินการต่อตามที่เขาแบ่งปันนะ อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยนะครับก็เวลาท่านล็อกอินนะครับเข้าแอปพลิเคชัน MyMo มาแล้ว ก็จะมาปรากฏนะครับที่บอกว่าเป็นหน้าหลักเนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูมาตรการสินเชื่อขึ้นเช่นเดียวกัน รวมไปถึงรายการแจ้งเตือนก็ระบุชัดเจนครับว่าวันที่ ยี่สิบแปด เวลาช่วงไหนครับท่านได้รับสิทธิ์สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับกรุณาทำรายการผ่านเมนูมาตรการสู้ภัยโควิด สิบเก้า ภายในเวลาดังกล่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระบบแอปพลิเคชัน MyMo ระบบแอปพลิเคชัน MyMo สินเชื่อตัวนี้เขาแบ่งนะครับระบบเวลาจองสิทธิ์วันละสองรอบ ซึ่งนะครับรอบที่หนึ่งเนี่ยนะฮะจะเป็นเวลา สิบโมงเช้าจนถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.จนถึงเที่ยงนั่นเอง แล้วก็รอบที่สองเนี่ยนะครับเริ่มนะครับ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.จนถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับแบ่งเป็นสองรอบแบบนี้นะ ท่านลองดูว่าของท่านเนี่ยนะครับวันใดรอบเวลาไหนนะครับผมหนึ่งวันแค่สองรอบนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ระบบนะครับในในการบริหารจัดการแล้วก็แบ่งนะครับกลุ่มวันและโซนเวลาให้เอาละนะครับเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับก็สิ่งที่เราจะดำเนินการหลังจากที่ท่านเนี่ยนะครับได้รับข้อมูลการนะครับบ่งชี้เรื่องของวันและเวลาดังกล่าว สิ่งที่ท่านจะดำเนินการนะครับเข้ามาได้สองแบบนะแบบแรกก็คือนะครับในการเข้าไปที่ MyMo นะก็คือล็อกอินเข้าไป ไปสู่หน้าหลักเนี่ยมันก็จะมีเมนูนะครับมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ขึ้นตรงนี้นะครับเหมือนที่เคยขึ้นนั่นแหละนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วท่านก็เลื่อนมาก็เข้าสู่เมนูได้ หรือรูปแบบที่สองเนี่ยนะครับท่านเข้าตรงบัญชีถูกไหมนะครับไม่ได้เข้าตรงหน้าหลักเข้าตรงบัญชีนะครับมันก็จะมีผลิตภัณฑ์และบริการนะมันก็จะมีตรงนี้แล้วก็มีปรากฏตรงนี้ครับมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ตรงนี้ก็เข้าได้เช่นเดียวกันนะนะครับเพราะฉะนั้นเข้าได้สองแบบ แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกเข้าไปตรงไหน หลังจากที่ท่านได้ทำการลงจองและแสดงสถานะบ่งชี้วันและรอบเวลาในการสมัครนะครับผมอ่ะภาพตามนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันช้าๆนะครับ เมื่อเรานะครับถึงวันและเวลาที่เราจะต้องมาดำเนินการต่อ เราจะต้องมาทำอันแรกก็คือการลงทะเบียนหรือการขออนุมัตินะครับ โดยวิธีการก็คือนะครับเข้าไปที่เมนูดังกล่าวนี้ถูกไหม แล้วก็กดคำว่าสมัครนะครับ เมื่อท่านกดคำว่าสมัครในขั้นตอนที่หนึ่งครับ ก็จะเด้งมาสู่ขั้นตอนที่สอง ให้ท่านเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนท่านมานะครับ แล้วก็เอาหมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งในการกรอกเนี่ยหลายท่านมีคำถามว่าเฮ้ยเราจะต้องกรอกเฉพาะตัวเลขไหมหรืออย่างไรนะครับ วิธีการกรอกต้องกรอกให้ครบหมดนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ หมายว่ามันจะมีภาษาอังกฤษสองตัว ที่เหลือเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลข เอาง่ายๆคือกรอกให้หมดนะครับผมนะทั้งภาษาอังกฤษสองตัวแรกแล้วก็ตามด้วยหมายเลขนะครับที่ปรากฏอยู่ในเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนของท่านในขั้นตอนที่สองกรอกให้ครบนะครับเสร็จแล้วกดคำว่าถัดไปนะนะครับเมื่อท่านนะครับกดคำว่าถัดไปในขั้นตอนที่สองก็จะมาปรากฏขั้นตอนที่สามแสดงนะครับรายชื่อนามสกุลอะไรอัตโนมัติเลยนะครับท่านก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูที่อยู่ถูกต้องไหมอย่างไร นะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กดคำว่ายืนยันในขั้นตอนที่สามนี้นะครับ มาสู่ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือก็จะเด้งหน้าตา pop-up ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับให้ท่านนะทำการกดยืนยันข้อมูลถูกต้องนะฮะอันนี้ก็เป็นกรณีที่ข้อมูลเราถูกต้องก็กดเลยครับยืนยันข้อมูลถูกต้องมาสู่ขั้นตอนที่ห้านะครับก็จะเป็นการแจกแจงรายละเอียดนะว่าท่านจะต้องส่งกี่งวดถูกไหมดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนผ่อนส่งเดือนละกี่บาทถูกไหมครับระยะเวลาเดือนที่ท่านส่งเนี่ยเดือนไหนเริ่มแล้วไปสิ้นสุดที่เดือนไหนปีใดนะครับผมก็จะระบุนะครับแล้วก็วิธีการชำระเงินเนี่ยก็จะตัดบัญชีอัตโนมัติถูกไหมเลขบัญชีอะไรก็ระบุอยู่หน้านี้นะท่านลองดูและทำความเข้าใจในหน้านี้ในขั้นตอนที่ห้านี้เมื่อท่านเข้าใจเรียบร้อยนะครับผมก็กดคำว่าถัดไปในขั้นตอนที่ห้า เสร็จแล้วนะครับมาสู่ขั้นตอนที่หกนะครับให้ท่านอ่านรายละเอียดนะครับในส่วนของเงื่อนไขต่างๆคุณสมบัติต่างๆเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับก็ติ๊กถูกตรงนี้นะข้าพเจ้าได้อ่านและยินยอมในเงื่อนไขในการทำสัญญานะครับแล้วก็กดตามด้วยอะไรครับยินยอมนะติ๊กถูกหนึ่งทีแล้วตามด้วยกดยินยอมในขั้นตอนที่หกมาปรากฏขั้นตอนที่เจ็ดครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับผมนะของตัวเราเองท่านก็ดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆเรียบร้อยเนี่ยนะครับในขั้นตอนที่เจ็ดก็นะครับก็กดคำว่ายินยอมนะครับเสร็จแล้วในขั้นตอนที่เจ็ดกดยินยอมก็จะมาปรากฏขั้นตอนที่แปดนะครับก็บ่งชี้ว่า ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับคุณยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตเพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อหรือไม่นะครับในขั้นตอนที่แปดนี้ก็กดคำว่าอะไรครับยินยอมนะฮะเมื่อกดยินยอมแล้วมาปรากฏนะสู่ขั้นตอนที่เก้าก็จะแสดงข้อมูลนะครับในส่วนของหมายเลขเบอร์มือถือของท่านอันนี้สำคัญ เนื่องจากเบอร์ดังกล่าวนี้นะครับจะเป็นเบอร์ที่จะถูกระบบส่งหมายเลข โอ ที พี เข้าไปในเบอร์มือถือดังกล่าวนี้ให้ท่านเนี่ยนะครับผมนะไปเอาในส่วนของตัวเลข โอ ที พี นะครับผมนะโดยวิธีการในขั้นตอนที่เก้าคือกดถัดไปนะเช็คเบอร์มือถือเรียบร้อยกดถัดไป เลข โอ ที พี ก็จะส่งไปที่เบอร์ดังกล่าวนี้แล้วท่านก็ไปนำนะครับในส่วนของเลข โอ ที พี มากรอกใส่ในขั้นตอนที่สิบให้เรียบร้อยนะครับเมื่อกรอกถูกต้องเรียบร้อยนะครับสิ่งที่คนรู้ก็คือว่าภายในระยะเวลาสองนาทีบางท่านอาจจะเด้งอัตโนมัติบางท่านอาจจะไม่ได้เด้งอัตโนมัติขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของท่าน นะครับถ้าไม่เด้งก็เข้าไปที่ข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส ไปเอาในส่วนของเลข โอ ที พี ออกมา แล้วก็กรอกใส่ในขั้นตอนที่สิบนี้เมื่อกรอกใส่เรียบร้อยก็กดคำว่าถัดไปนะขั้นตอนที่สิบแล้ว เมื่อกดถัดไปก็จะมาปรากฏขั้นตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าถูกต้องอย่างไรหรือไม่ตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ เมื่อถูกต้องครบถ้วน ท่านก็กดคำว่ายืนยันในขั้นตอนที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เมื่อกดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาปรากฏขั้นตอนที่ สิบสอง ครับ ในเรื่องของสถานะการบ่งชี้สมัครสินเชื่อนะครับ ตัวนี้นะ ก็มี สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือขอสินเชื่อนะครับ ธนาคารพิจารณานะครับ รวมไปถึงการทำสัญญา ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อดำเนินการเสร็จนะครับ ก็จะระบุบ่งชี้ว่านะครับ อยู่ระหว่างการพิจารณา ธนาคารครับจะพิจารณาและแจ้งผลภายใน สาม วัน ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ และก็ MyMo เท่านั้นกรุณากลับเข้ามาที่เมนูนี้เพื่อดำเนินการต่อ อ่ะ อันนี้สำคัญ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลด้านล่างบอกว่าคุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อ กรุณาทำสัญญาภายใน เจ็ด วัน อันนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าท่านได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะครับ และท่านจะต้องดำเนินการต่อในเรื่องของการทำสัญญาต่อไปถูกไหม เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญก่อนที่เงินจะเข้า ท่านจะต้องทำสัญญาก่อนนะครับ และก็เน้นย้ำว่า จะต้องทำสัญญาภายในเวลา เจ็ด วันนะครับ อ่า นะฮะ นี่ก็เป็นขั้นตอนในเรื่องของการขออนุมัติ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำสัญญากันต่อนะ ว่ามันมีวิธีการทำสัญญาอย่างไรได้ซึ่งนะครับ สำเร็จแล้วก็เงินโอนเข้านะครับ เมื่อเสร็จแล้วและเข้าใจก็กดคำว่าถัดไปนะ นี่คือขั้นตอนนะครับในเรื่องของการขออนุมัติ เสร็จเรียบร้อยครับ ไปทำสัญญากันนะนะครับ นี่คืออนุมัติเรียบร้อยแล้วนะนะครับ วิธีการทำสัญญานะครับ หลังจากที่ท่านกดคำว่าถัดไปตะกี้นี้ถูกไหมนะครับ มาทำการต่อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลของท่านนะครับ เรียบร้อยนะครับ ท่านก็ต้องติ๊กถูกหนึ่งที ข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับในเงื่อนไขของสัญญานะครับ อันนี้อ่านให้เรียบร้อยนะ ติ๊กถูกตรงนี้หนึ่งที ตามด้วยกดคำว่ายอมรับในขั้นตอนที่หนึ่งในเรื่องของการอะไรครับทำสัญญาย้ำอีกครั้งจะต้องทำสัญญาภายในเจ็ดวันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไม่สามารถทำได้นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดนะฮะ ติ๊กถูกกดยอมรับในขั้นตอนที่หนึ่งมาสู่ขั้นตอนที่สอง ก็กรอกรหัสผ่านนะครับ ท่านก็กรอกใส่นะครับ ปกติ หก ตัวของท่าน เมื่อกรอกใส่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาปรากฏขั้นตอนที่สาม ซึ่งจะบอกว่านะครับ เขาจะส่งในส่วนของรหัสเลข โอ ที พี อีกครั้งหนึ่ง ไปในเบอร์มือถือเบอร์เดิมที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นั่นแหละนะครับ ท่านก็กดถัดไปในขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่ ท่านก็นำอะไรครับ นำเลข โอ ที พี หรือรหัสเลข โอ ที พี มากรอกใส่นะครับ เหมือนเดิมครับ ภายในระยะเวลา สอง นาทีก็ทำให้สำเร็จ เมื่อสำเร็จถูกต้องกรอกเรียบร้อยแล้ว ก็กดคำว่าถัดไปในขั้นตอนที่สี่นี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้นะมาสู่ขั้นตอนที่ห้านั่นหมายความว่าท่านได้ดำเนินการเสร็จสิ้นธนาคารก็บ่งชี้ว่าท่านได้ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วธนาคารจะเปิดบัญชีและโอนเงินกู้ดังกล่าวคือ หนึ่งหมื่น บาทไปยังบัญชีภายในระยะเวลาสามวันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะวิธีการนะครับให้ท่านได้นะครับรับทราบว่าวิธีการทำสัญญาห้าขั้นตอนก็เป็นแบบนี้หลายท่านเมื่อทำเสร็จแล้วก็รอการโอนเงินเข้าหลายท่านก็โอนเข้าได้เร็วหลายท่านก็ยังรออยู่นะครับผมนะถึงขั้นตอนนี้ก็โอนเข้าแน่นอนครับนะก็ถือว่าสำเร็จในเรื่องของการนะครับขอการอนุมัติหรือลงทะเบียนเรียบร้อยประกอบการยื่นนะครับการทำสัญญาก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก็รอการโอนเงินเข้าจากทางด้านของธนาคารออมสินเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับก็กดคำว่าเสร็จสิ้นไปนะครับอ่ะก็เป็นภาพประมาณแบบนี้สรุปให้กับทุกท่านได้เห็นภาพตามขั้นตอนอย่างละเอียดก็เชื่อมั่นว่านะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะให้กับหลายท่านที่กำลังดำเนินการต่อนะหลังจากที่จองรับสิทธิ์ไปวันนี้ก็เริ่มนะครับมีสองรอบนะครับตามที่เราแบ่งปันไปก็ยังไงก็ยึดในส่วนของรอบเวลานะครับแล้วก็วันที่เขาแจ้งให้กับท่านไว้นะครับเป็นเบื้องต้นอันนั้นสำคัญก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังแบ่งปันให้กับท่านได้รับทราบนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญครับท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ